สวัสดีครับ พวกเราทีมฑูตอารยสถาปัตย์ครับผม พวกเราทุกคนทุกจังหวัดตอนนี้เริ่มเข้าทยอยขอรับการฉีดวัคซีนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อยากจะขอเชิญชวน
แต่ว่า ไป
พี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกาย มาร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ได้พาผู้สูงอายุ มาขอรับการฉีดวัคซีนด้วยเช่นกันครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผม สู้ๆนะคร
อังคนรุ่นใหม่
บ
อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและศิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม จะเรียก friendly design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดน เป็นแฟนอารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์หรือ friendly design คือหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล ผู้ใช้งานเป็นคนคิด มิตรที่ดีเป็นคนออกแบบ เพื่อให้คนทุกคนทุกครอบครัว ทุกเพศทุกวัย ทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ ใช้ประโยชน์ได้ในตึกอาคาร บ้านเรือนที่อยู่อาศัย โรงเรียน มหาวิทยาลัย วัดวาอาราม ศาสนสถานแหล่งท่องเที่ยว ตลอดจนบริการสาธารณะ และระบบขนส่งมวลชนทุกรูปแบบ ต้องสะดวกปลอดภัย ทันสมัยเป็นธรรม ทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับ พี่น้อง
สวัสดีครับผม พิเศษจันเคียนประธานฑูตอารยสถาปัตย์จังหวัดนครปฐมวันนี้ได้มาฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา เป็นเข็มแรกครับผมก่อนฉีดมีกังวลวั่นใจกลัวตอนนี้ฉีดแล้วไม่กลัวอะไรแล้วครับมีความมั่นใจว่าเราจะป้องกันได้ดังนั้นเชิญชวนพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาฉีดวัคซีน ด้วยกันนะครับเพื่อความปลอดภัยคนข้างเคียง และคนในสังคมโอเคครับ
นี่ค่ะ ดิฉันนางสาววรรณาพงษ์ฝัน ฑูตอารยสถาปัตย์จังหวัดนครปฐม วันนี้ได้มาฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา รู้สึกว่าโล่งใจขึ้นเยอะค่ะ ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับ โควิดที่จะเกิดขึ้นอีกต่อไป ปลอดภัยทั้งตัวเองและคนรอบข้างค่ะ ขอเชิญชวนเพื่อนพี่น้องมารับวัคซีนด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ผมก็ได้มา ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา วันนี้ก็มาฉีดเข็มแรกครับ ก็ผลข้างเคียงอาการอะไรก็ไม่มีครับปกติครับ ก็อยากให้ออกมาฉีดกันเยอะๆครับ เพราะว่า วัคซีนที่วันนี้ได้ฉีดไปก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ ปกติดีมากครับครับผมครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสารยาปิ่นทองนะคะ ทูตกทมนะคะ วันนี้มาฉีดแอสตราเซเนกานะคะ ก็ความรู้สึกแบบปกตินะคะ ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร ก็อยากให้พี่ๆ แล้วก็พาครอบครัวมาฉีดกันเยอะๆนะคะ